สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่มาแล้วเปิดโปรแกรม4นัดทีมชาติไทยชุดใหญ่ในเดือนมกราคมทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรานะครับภายใต้การนำทัพของมาชาทดะอิชิอิกุนซือชาวญี่ปุ่นเตรียมทำภารกิจใหญ่4แมตช์สำคัญเดือนมกราคมปี 2567 โดยนัดแรกนะครับเป็นฟุตบอลอุ่นเครื่องแมตช์ประวัติศาสตร์บุกเยือนทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่ต่อจากนั้นจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์แมตช์ถ้วยใหญ่ระดับทวีปเอเชียหรือเอเชียคัพ 2023 โดยโปรแกรมที่ทีมชาติไทย 4 แมตช์ในเดือนมกราคมปี 2567 ภายใต้การนำทัพของมาชาทดะอิชิอิมีดังนี้ อุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์รอบพิเศษที่ญี่ปุ่นวันที่ 1 มกราคมตามเวลาประเทศไทยเที่ยงตรง ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติญี่ปุ่น นัดที่ 2 นะครับจะเป็นรายการเอเชียคัพ 2023 รอบแบ่งกลุ่มนัดแรกที่กาตาร์นะครับก็คือวันที่ 16 มกราคมปี 2024 ตามเวลาประเทศไทยนะฮะ 3 ทุ่มครึ่งทีมชาติไทยพบกับทีมชาติคีร์กิสถาน โปรแกรมนัดที่ 3 นะครับในศึกเอเชียคัพ 2023 รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 ที่ประเทศกาตาร์ในวันที่ 21 มกราคมปี 2024 ตามเวลาประเทศไทย 3 ทุ่มครึ่งทีมชาติไทยพบกับทีมชาติโอมาน และนัดที่ 4 นะครับในศึกเอเชียคัพ 2023 รอบแบ่งกลุ่มซึ่งเป็นนัดที่ 3 ในกลุ่มนะครับที่ประเทศกาตาร์ทีมชาติไทยนะครับพบกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียวันที่ 25 มกราคม 2024 ตามเวลาประเทศไทย 4 ทุ่มตรงนะครับ นี่คือแมตช์การเล่นของไทยเรา 4 แมตช์นะครับในเดือนมกราคมปีหน้า ด่วนมาซาดะอิชิอิเปิดตัว 11 สตาฟโค้ชทีมชาติไทยชุดใหญ่อย่างเป็นทางการแล้ว เปิดรายชื่อทีมงานของมาซาทาดะอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยจากซ้ายไปขวา ทรงวุฒิขำฟุ้งหมอนวด อำนวยศักดิ์เล็บประดูหมอนวด มาโนเอเย่น นฤเบศแสงสว่างนักวิเคราะห์เกม มิซุโอะคาโตะผู้ช่วยผู้ฝึกสอน มาซาดะอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนเฉลิมชัยชินเชิดพงศ์ล่ามแปลภาษา โซโลเอเรียสผู้ฝึกสอนผู้รักษาประตู กิตติพจน์แดงกุลาโค้ชฟิตเนส สุพัฒน์พลยุทธภูมิเจ้าหน้าที่จัดเตรียมชุดแข่ง สุวิชานรดีนักกายภาพ นี่คือ 11 สตาฟโค้ชนะครับทีมชาติชุดใหญ่ของเรา โปรแกรมอุ่นเครื่องนะครับของทีมชาติไทยก็จะพบกับญี่ปุ่นวันที่ 1 มกราคมนี้ ตามเวลาประเทศไทยเที่ยงตรงนะครับที่สนามกีฬาแห่งชาติ ญี่ปุ่นนะครับถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีนะครับ หนึ่งเดียวจากอาเซียนนะครับท็อป 3 โกยแต้มสูงสุดปี 2023 ทีมชาติไทยบวกเพิ่มเช่นกัน ทีมชาติมาเลเซียนะครับชาติเดียวในย่านอาเซียนติดท็อป 3 ของโลกที่มีการโกยแต้มได้สูงที่สุดในปี 2023 จากการประกาศอันดับโลกของสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าปรากฏว่าทีมชาติมาเลเซียหนึ่งเดียวจากย่านอาเซียนกลายเป็นทีมที่ทำคะแนนฟีฟ่า Ranking World ได้สูงที่สุดเป็นอันดับที่ 3 ของโลกใบนี้เดี๋ยวทัพสีเหลืองกวาดไปถึง 56.27 คะแนนเป็นรองเพียงแค่ 2 ชาติอย่างปานามาและมอลโดวาเท่านั้นส่วนทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของมาโน่ โพลกิ้งผลงานไม่คงที่ปีนี้ทีมชาติไทยมีคะแนนบวกเพิ่มขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับแต่แค่ 3.35 คะแนนเท่านั้นนะครับโอ้โห มาเลเซียโหดจริงๆ ชมช็อตอิชิอิติวเข้มจอมทัพทีมชาติไทยคนใหม่คนนี้ล่ะจะนำทัพบุกดวลทีมชาติญี่ปุ่น มาซาดะอิชิอินะครับกุนซือชาวญี่ปุ่นหัวหน้าโค้ชคนใหม่ทีมชาติไทยชุดใหญ่นำทัพช้างศึกประเดิมซ้อมครั้งแรกในวันที่ 27 ธันวาคมนี้โดยจับภาพได้ว่าอิชิอิได้ติวเข้มสุภโชคโสรชาดาวรุกตัวเก่งจากคอนซาโดเรซัปโปโรทีมชั้นนำในศึกเจลีกชนิดตัวต่อตัว ก้าวว่าสุภโชคสารชาติจะถูกมาซาดะอิชิอิวางให้เป็นผู้เล่นจอมทัพในแผงผังแท็กติกในแมตช์ประวัติศาสตร์ที่จะ พบกับทีมชาติญี่ปุ่นในวันที่ 1 มกราคมนี้ เทียบฟอร์ม 5 ศูนย์หน้าตัวเป้าความหวังใหม่ของทีมชาติไทยการที่ธีรศิลป์แดงดานะครับหมดสิทธิ์ช่วยทีมชาติไทยในศึกเอเชียคัพ 2023 แน่นอนแล้วโดยการบาดเจ็บจนต้องพักยาวร่วม 2 เดือนทำให้ทัพช้างศึกต้องเฟ้นหาศูนย์หน้าที่จะเข้ามาเป็นตัวความหวังคนใหม่ ว่าแล้วนะครับวันนี้ขอคัดเน้นๆ 5 หัวหอกที่อยู่ในช่วงเรียกตัวเข้าไปลุยประเทศกาตาร์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ จะเป็นใครกันบ้างไปดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นที่คนแรกสุภชัยใจเด็ดสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอายุ 25 ปี โดยสถิติติดทีมชาติ 31 นัดซัดไป 5 ลูกผลงานในไทยลีกปีนี้ลง 12 นัดซัด 8 ศูนย์หน้าจากปัตตานีถูกคาดหมายกันว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวแทนของธีรศิลป์แดงดา มานานหลายปีกับผลงานระดับสโมสรอันยอดเยี่ยมโดยเฉพาะการเป็นชาวสยามประเทศคนแรกในรอบกว่า 10 ซีซั่นที่คว้าดาวซัลโวไทยลีกได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามนะครับพอมาเล่นให้กับทีมชาติไทยฟอร์มของสุภชัยกลับไปในทิศทางที่ตรงกันข้าม เมื่อผลิตสกอร์ได้เพียงแค่ 5 ประตูเท่านั้นจากการลงเล่น 31 นัดซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำดังนั้นเขาจึงต้องเค้นศักยภาพของตัวเองออกมาโดยด่วนหากต้องการเป็นความหวังใหม่ของทัพช้างศึก 2. สุพนัทเหมือนตาสโมสร OS ลูเวนเบลเยียมตอนนี้อายุ 21 ปี สถิติติดทีมชาติ 14 นัดซัดไปแล้วถึง 6 ผลงานในลีกเบลเยียมปีนี้ลง 4 นัดซัด 1 อีกหนึ่งนักเตะไทยที่อยู่ในข่ายความหวังใหม่ของทัพช้างศึกกับเซนส์ฟุตบอลเกินวัยอีกทั้งยังพิสูจน์ตัวเองทั้งตอนเล่นกับบุรีรัมย์และทีมชาติไทยซึ่งปัจจุบันไปโลดแล่นในลีกสูงสุดของเบลเยียมแถมเพิ่งประเดิมสกอร์แรกที่ยุโรปไปสดๆร้อนๆสุพนัทมีคุณสมบัติในการเป็นเพชฌฆาตครบถ้วนแต่ด้วยรูปร่างที่ไม่สูงใหญ่นักทำให้ระยะหลังเขาถูกขยับไปยืนเป็นกองหน้ากึ่งปีกเสียเป็นส่วนใหญ่จนทำให้น่าเป็นห่วงถ้าอนาคตกลับมายืนเป็นหน้าเป้าบางทีก็อาจจะเล่นได้ไม่เป็นตามธรรมชาติเหมือนเก่าอีกต่อไปแล้ว 3. ปรเมศ อาจวิไลสโมสรเมืองทองอายุ 25 ปีสถิติติดทีมชาติ 10 นัดซัดไป 1 ผลงานในไทยลีกปีนี้ลง 14 นัดซัดไป 5 ฤดูกาล 2013-2014 เป็นซีซั่นที่ปรเมศดูเติบโตอย่างชัดเจน ด้วยการมีส่วนร่วมกับเกมและจำนวนประตูที่เพิ่มมากขึ้นทำให้เขาถูกคาดหมายกันว่าจะมีอนาคตอันสดใสกับทีมชาติไทยแน่ๆอย่างไรก็ตามฟอร์มการเล่นของศูนย์หน้าของเมืองทองจะดูไม่ค่อยสม่ำเสมอวันไหนเขาฝักวันนั้นกิเลนผยองก็จะมีผลงานดีไปด้วยแต่วันไหนที่เล่นไม่ออกต้นสกัดของเขาก็พลอยเงียบเหงาตามๆกันไปซึ่งเจ้าตัวปรารถนาจะเป็นขาประจำของทัพช้างศึกก็คงต้องพัฒนามาตรฐานให้ดีมากกว่านี้ 4. ธีรศักดิ์เผยพิมายสโมสรการท่าเรือ FC อายุ 21 ปีสถิติ 6 นัดติดทีมชาติซัด 0 ผลงานในไทยลีกปีนี้ลง 11 นัดซัดไป 5 หากนับเฉพาะในระดับสโมสรธีรศักดิ์น่าจะมีเปอร์เซ็นต์ความเฉียบขาดในการจบสกอร์สูงกว่าศูนย์หน้าไทยคนอื่นๆเสียด้วยซ้ำเพราะส่วนมากเขามักจะถูกส่งลงสนามในฐานะตัวสำรองมากกว่าเนื่องจากการท่าเรือ FC มีทั้งแฮมิลตันซัวเรสกับบารอสทาเดลี่ขวางทางอยู่ จากสิ่งที่หัวหอกชาวนครราชสีมาแสดงออกตอนลงสนามบ่งบอกชัดเจนเลยว่าความมุ่งมั่นกับเส้นทางลูกหนังเอามากๆแต่ปัญหาอยู่ที่เจ้าตัวอาจจะได้โอกาสสม่ำเสมอแต่มันก็เป็นการเปลี่ยนตัวลงมามากกว่าฉะนั้นอาจจะทำให้ในการพัฒนาฝีเท้าเป็นไปได้อย่างช้าๆและบางทีอาจจะทำให้เขาไม่สามารถไปได้สุดทาง คนสุดท้ายคนที่ 5 ยศกรบุรพาจากสโมสรชลบุรี FC อายุ 18 ปี สถิติติดทีมชาติ 2 นัดซัด 0 ผลงานในไทยลีกปีนี้ลงเล่น 11 นัดซัดไป 2 ลูก หมอนี่คือดาวดวงใหม่ของวงการลูกหนังไทยอย่างแท้จริงนะครับและด้วยอายุเพียงแค่ 18 ปีแต่กลับทำผลงานให้ทัพช้างศึก รุ่นU23 ปีได้โดดเด่นจนกระทั่งถูกเรียกตัวสู่ทีมชาติชุดใหญ่ในปัจจุบัน นับเฉพาะเรื่องการจบสกอร์ยศกรถือว่าเด็ดขาดและเชื่อมือได้เลยว่าถ้าหากสะสมเลเวลเพิ่มอีกนิดเจ๋งเป้งกว่าเดิมแน่แต่สิ่งที่ต้องรีบพัฒนาด่วนๆก็คือการสัมผัสบอลที่ยังอยู่เก๊ๆกังๆซึ่งถ้าแก้ไขได้รับประกันเลยว่าเขาจะระเบิดฟอร์มเทพได้ออกมามากกว่านี้ นี่คือสุข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 28 ธันวาคม